โอเคละกันนะครับ สวัสดีเพื่อนคนเนาะคนอยู่กับซีโนซึ่งวันนี้ จะมาตามคำขอนะครับ เอา auto ออกนะครับ auto แบบว่าปิดไออะไรวะ เวลาตอนกดนะครับ มันเอาออกยังไงนะครับ โอเคไหมเดี๋ยวผมจะขึ้น ภาพหรือแบบตัวอย่างให้ดูเนาะว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ โอเคไหมเผื่อคนมาเล่นใหม่แล้วแบบ ไม่รู้เนาะว่าเออมันตั้งค่าไง เพราะว่าผมเชื่อได้ว่า ในการเล่น D โฟร์ ดี เจ เนี่ยมันไม่มีใครสอนตั้งค่าเนาะเออแค่นี้ละกันนะไปดูภาพเนาะแล้วก็ต่อคลิปเลยนะนะโอเคไหม
ですから大好きな想いが溢れそうなほど共につなぐファンファーレ。
โอเคแล้วกันนะครับ ก็มาต่อเลยเนาะหลังจากที่เห็นภาพไปแล้วนะครับว่า มันเป็นยังไงนะ ก็ จะบอกให้แล้วกันนะครับว่ามาตั้งไงเนาะก็เข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้เนาะ แล้วก็มาอันสองนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ก็คือนี่ตั้งอันนี้เลยนะครับ ให้เป็นรูปอย่างนี้นะ เดี๋ยวหาว่าแบบไม่เชื่ออีกเดี๋ยวผมตั้งอย่างนี้ไป เทสให้ดูแล้วกันนะครับว่า มันจริงหรือหลอกนะครับโอเคไหมก็ขอเพลงนี้เลยแล้วกันนะ เนาะก็แบบ เผื่อคนส่วนใหญ่ก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าเล่นส่วนใหญ่เขา ไม่ค่อยเจาะลึกหรือลองปรับอะไรนะ ส่วนใหญ่มันก็โชว์พวก perfect โชว์อะไรอย่างนี้เนาะที่กดเนี่ยเนาะเห็นปะ auto อย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยแบบนี้เลยนะ อ่ามีใครอยากให้ อธิบายอันนี้ก็บอกได้นะครับว่ามันคืออะไรบ้าง หลักๆนะ หลักๆของ auto นะครับที่ใช้นะครับว่ามันคืออะไรเนาะมีใครอยากให้อธิบายก็ บอกละเพราะว่า ไม่ผมไม่ใช่สายกดนะก็เป็นสาย auto นั่นเอง อ่าฮะมาอย่างนี้ใช่ป่ะกลับมานะครับมาต่อ ของเราเนาะก็อันที่สองนะครับแล้วก็ไปเลือกอันนี้นะครับนี่ บางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันต้องอันเดียวไม่ได้หรออย่างนี้นะครับก็ผมเคยลองแล้วล่ะ ที่จริงนะครับมันต้องใช้สองอันเนาะ เนี่ยเลือกเป็นสองฝั่งนะแล้วก็กดเข้ามานะ ไม่ว่าคือผมจะทำคลิปหรือแบบให้อ่าไปเล่นนะเล่นคนเดียวหรืออะไรนะ หรือไปเล่นกับคนอื่นนะผมก็ตั้งค่าอย่างนี้ไปนะเพราะว่ามันเท่นะเผื่อคนไม่รู้เนาะ มันเท่นะมาเดี๋ยวให้ดูนะว่า โกหกอีกอะไรอีกนะก็เข้ามาเช็คนะนี่เนาะ ก็มูนิเลลิงกูมาโฮนะครับผมใช้แฮปปี้ลาทีม ในการ test ให้ โอเค อ่า นี่เนาะ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ เห็นปะ นี่เลยเนาะ ตามที่เราเห็นนะ มันขึ้นแบบนี้นะครับ โอเค ซึ่ง มันก็ไม่ได้ยากหรืออะไรนะครับ มันต้องแบบว่า เข้าใจหน่อยเนาะ ก็อ่ะผมก็ทำให้เลยแล้วกันนะครับ โอเคไหม เสื้อนี้ผมขอยังไม่บอกกันนะ ว่ามัน เป็นยังไงนะครับ อันนี้คือการตั้งค่าผมนะ เผื่อใครจะเล่นตามนะครับ นี่เนาะ ตั้งผมตั้งอย่างนี้ไว้นะ โชว์แค่โกวี่เนาะ ก็คือโชว์เฉพาะอ่าบูทแต้มนั่นเอง ส่วนนี้คือเสียงเพลงนะครับ หลายคนเนี่ยงงว่า เอ้ย คือแบบไม่ได้ดูคลิปผมอะไรลึกขนาดนั้นนะ ก็จะไม่รู้นะว่า เวลาผมทำ auto gameplay ผมตั้งเสียงยังไงนะครับ ให้มันไม่มีเอฟเฟกต์เนาะ คนส่วนใหญ่เขาก็จะเล่นแล้วมันมีเอฟเฟกต์ซุ่มซ่ำซุ่มซ่ำอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดนะ ก็ถ้าใครอยากได้ฟังแต่เสียงเพลงก็แนะนำให้ตั้ง off นะครับ และอันนี้เต็มร้อยนะ อันนี้คือเสียง เสียงเพลงหลักนะครับ ส่วนอันนี้คือ เสียงเอฟเฟกต์นะครับ ปิดไปนะครับ แล้วก็เพื่อนๆจะตั้ง mono เรลุก็ได้หรือเป็นสเตอริโอนะ จะตั้งอะไรก็ได้นะ สองอย่างนะครับ ตั้งได้ผมตั้งเป็นสเตอริโอแล้วกันนะ ส่วนไอ้สิบ สิบคืออะไร สิบคือเสียงการใช้ skill ตัวละครนะครับ เวลา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น เฉพาะของเรานะ ไม่ใช่ของคนอื่นนะ เนาะ มันจะขึ้นเสียงมานะ โอเคไหม ส่วนตั้งค่าอีกอย่างหนึ่งคือ บี เอ็ม จี บี เอ็ม จี อันนี้เป็นเสียงที่ ตอนผมเล่น auto เสร็จนะครับ มันจะมีเสียงเพลงขึ้นนะ เบาๆนะ แต่เสียงเอฟเฟกต์กดที่ดังซึ่งซึ่งหายไปนะ เพราะว่าผมปิดนั่นเองนะ เนาะ ตั้งค่าแบบนี้เลยนะครับ ผมตั้งค่าแบบนี้เลย ใครตั้งตามก็ได้นะครับ ใครไม่ตั้งก็ได้แล้วแต่นะ โอเค หวังว่าแบบ คุณจะเข้าใจเนาะว่า สิ่งที่ผมพูดมาเนาะว่ามันเป็นไงเนาะ ใครไม่เชื่อก็ ลองทำตามดูได้นะครับว่า มันจริงนะครับ auto มันหายจริงนะ แล้วก็ใครที่อยากเล่น auto ใช่ไหม แล้วไม่รู้ว่าจะตั้งค่าไงนะ ตั้งตามผมได้เลยนะ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่แบบสุดยอดสุดแล้วนะ ใน auto นะ ปกติผมจะไม่ค่อยโชว์ตั้งค่า auto ให้ใครดูนะ ก็รอบนี้ก็โชว์ให้ดูเลยนะ ว่าตั้งตามได้เลยนะ แล้วเพื่อนๆก็จะได้เหมือนในคลิป auto ของผมนะ มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ auto นะ เหมือนในคลิปเลย เป๊ะ เหมือนเป๊ะเลยนะ เพราะผมตั้งอย่างนี้นะ ส่วนนี้ก็ด้วยนะ ผมก็ตั้งไว้นะ ก็ทิ้งท้ายนะ ถ้าคุณชอบก็ลืมกดไลค์ กด sub ด้วยนะครับ โอเคนะ เพราะว่าผมก็มาทำให้ละ มีคนขอมาก็จัดให้นะ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องอะไรก็ รอดูต่อไปเรื่อยเลยนะครับ ในช่องเนาะ ก็ทำเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้หาย ไปไหนแต่อย่างใดนะครับ โอเค มาผมว่าต้องมีคนสงสัยนะครับ ว่าทำไมผมถึงถอดพื้นนะครับ ทำไมปกติเห็นคลิปก่อนๆใส่พื้นนู่นพื้นนี่พื้นนั่น แต่ทำไมถอดนะครับ ผมจะบอกเลยนะ เผื่อคนไม่รู้เนาะ พื้นมันไม่บวกแต้มนั่นเองนะ ไม่จำเป็นต้องใส่ไปนะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ได้นะ พื้นไม่บวกแต้มเนาะ ผมก็ ฝากไว้เท่านี้จริงๆครับ โอเค ผมคงต้องไปแล้วเนาะ ใครอยากให้ผมอธิบายอะไรก็บอกได้นะครับ แต่ผมไม่อธิบายเรื่องเติมเนาะ เติมมันก็ตั้งอายุ ตั้งอายุตัวเอง ตั้งปีเกิด ตั้งเกิดเดือนอะไรนะครับ แล้วมันก็จะสามารถเติมเพชรได้เท่า เท่าจำกัดอายุที่เราใส่วันเดือนปีนะครับ โอเคไหม บ๊ายบายนะครับ